สะพานสูงบนถนนมิตรภาพ จังหวัดพิษณุโลก คือสะพานยกระดับที่สร้างขึ้นเพื่อข้ามทางรถไฟสายเหนือ ตรงเชิงสะพานบริเวณหน้าท็อปแลนด์พลาซ่าเรียกกันว่าโค้งตัวยู ทางขึ้นเนินสูงเด่นชัดชาวบ้านเรียกติดปากว่าสะพานสูง ใช้เชื่อมถนนมิตรภาพช่วงในเมืองกับเส้นทางไปอำเภอวังทองและจังหวัดเพชรบูรณ์ หากข้ามขึ้นไปอีกฟากฝั่งของสะพานนั้น เมื่อหลายสิบปีก่อนเป็นสถานที่ท่องของนักเที่ยวยามราตรี ที่มีบ้านไฟสีเขียวแดง เป็นบทบันทึกระหว่างบรรทัดของวัยหนุ่มของหลายคน ทั้งสองข้างทางมีให้เลือกชมหลายบ้านกระทั่งถึงแยกตาลเดี่ยว เมื่อครั้งที่เข้ามาเรียนในตัวเมืองพิษณุโลกได้ยินเพื่อนเล่าขานถึงสถานที่แห่งนี้และที่อื่น เพื่อนคนหนึ่งเล่าว่า ตอนมศ.1วัย 13 ขวบปี ซ้อมตะกร้อแถววัดใหญ่ ขากลับเดินผ่านสะพานสูง เพื่อนๆอยากรู้ประสบการณ์ ช่วยกันออกตังคนละ 5 บาทให้ขึ้นครู เป็นตัวแทนแล้วมาเล่าให้เพื่อนฟัง โชคดีเจอครูสาวใจดี เห็นอาการละอ่อนแล้วบอกว่าไม่ต้องรีบร้อน ครั้งแรกใช่ไหม ไม่กล้าจะพูดพยักหน้าอย่างเดียว ครูบอกเดี๋ยวแถมให้ สะพานแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นราวปีพ.ศ. 2503 พร้อมกับการก่อสร้างถนนมิตรภาพสายพิษณุโลกหล่มสัก ด้วยความช่วยเหลือจากสหรัฐอเมริกา ได้มีการปรับปรุงสร้างขึ้นใหม่ในปี 2530 ในอดีตใต้สะพานเกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้ง เพราะว่าค่อนข้างเปลี่ยวช่องทางผ่านแคบ ปัจจุบันมีการสร้างทางผ่านให้สะดวกขึ้น